สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนผมพี่วิคนฝั่งทวยนะครับวันนี้ผมก็พา เจ้าเต้าหู้รถตู้คู่ใจมาถนนอุทยานนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าถนนอักษะนะครับ วันนี้ก็อากาศสดใสนะครับวันนี้ผมจะพาไปที่ไหนคอยติดตามกันนะครับผม
ครับพี่ๆน้องๆทุกคนผมพี่วิคนฝั่งทวยนะครับ วันนี้ผมก็มา ที่สนามฟุตบอลนะครับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะฮะมาเชียร์ ลุง เล็กนะครับสวผู้แข็งแรงอยู่นะฮะวันนี้ลุงเล็กเอา ADV มานะฮะที่สนามเห็นไหมครับ อยู่ข้างหลังผมนะครับ รถคู่ใจเลย ตอนนี้ก็มีทีม นะฮะเตะ อยู่ด้านหลังผมนู่นนะฮะโอ้โห ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4-5 โมงเย็นนะฮะโพเพโพเพแดดกำลังดีเลยนะฮะ แต่ก็สุขภาพแข็งแรงด้วยการเล่น ฟุตบอลกันนะครับ โดยขับรถคู่ใจกันมานะฮะนี่ ADV 160 ของพ่อเล็กเขานะครับ มาที่สนามฟุตบอล มาเตะกันนะครับออกกำลังกายกันนะครับผมสวัสดีครับมาเลยมาเลย โอ้โหเล่นหรือยังเล่นหรือยัง เล่นไปแล้วเหรอโอ้โหคิดถึงคิดถึง เลยมาหา
มาเลยมาเลย เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
โอ้โหสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
แมนยูกว่าจะเตะก็4 ทุ่มอ่ะ
โอ้ มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ โอ้โหแข็งแรงมากคนเนี้ย สุดๆอะ
มาแล้วผมมีรองเท้า
รองเท้าโชว์แหมมาดูเฉย อ๋อ ราคาจิบๆเลยรุ่นอะไรครับเนี่ย
รู้สึกจะเป็นอะไรล่ะ
มิซูโน่
ใช่ใช่เป็นมิสโน่ใส
หนังแกะ
ไม่ใช่ หนังพียู
โอ้หนังวีโอทนใช่ไหม
มันก็เบาน้ำหนักก็ประมาณ200 กรัม
เบา
ข้างนะ
โอ้โห
นี่
คู่นี้ก็10,000 กว่าบาท
กลุ่ม AG
คู่นี้ก็ 10,000 กว่าบาท
ไม่หรอก ถ้าเป็น Japan ก็ประมาณ10,000แต่นี่ made in เวียดนาม
เวียดนาม
ครับผม
ก็เบาๆประมาณ 7-8 พัน
ก็ซื้อลดราคาครับ 50-60%
นี่แหละคนไม่มีตังค์ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ โอ้โห
ก็ซื้อมาก็ วางไว้เฉยๆ
เยี่ยมนี่นะครับ ADV ด้วยปุ๊บสวยครับสวย โอ้โห แก๋วแก๋ว โอ้มาโด่งมาชมหน่อยมาชมรองเท้าใหม่ โอ้โหโด่งเขาทักมานี่อยากรู้ว่าพ่อเล็กเตะหรือเปล่านี่ไงมาแล้วมาแล้วโอ้สวยวะ โอ้เก๋ารุ่นเก่านะครับ เล็กใจดีน้ำลำไยนะครับ ของทีมงานกันนะครับโอ้ย
กินแล้วก็ห่วงใย
โอเค ขอบคุณครับ โอเค สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาไหนครับ
ร้านอาหารลาบอุบลครับผม
โอ้ลาบวนนะครับวันนี้อาหารนี่น่ากินมากเลยนะ
ครับผม
สั่งมาก็ไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะไม่เยอะก็กำลังทาน
อ๋อสองสามอย่างสองคน
สองคน
สองสามอย่างสองลุง
สองตาสองตาสองลุง
โอเค โอเค ตามมานะครับ
ตามมาก็มียำเป็นแก้ว
อ๋อยำเป็นแก้ว แล้วก็ ลาบอุบล
ครับ ไม่ใช่
คอหมูย่าง
ข้าวหมูย่าง
เออคอหมูย่างลาบยังไม่มาลาบยังไม่ลาบเอาลาบมาแล้วลาบมาแล้วโอเค เออก็คือถูกหวยไปใช่ไหมเลยได้ลาบใช่ไหม
เออหวยออกอะไรแต่ผมยังไม่ทราบ
โอ้รู้สึกจะจำไม่ได้แล้วอ่ะ
อย่าไปหวังเลย
อย่าไปหวังเลย
เรามีทรัพย์อยู่แล้ว
โอเคโอเค ทานครับทานครับ โอเค ขอบคุณครับ